หางานวันนี้สวัสดีครับ บริษัทเบสคอนกรีตจำกัด รับสมัครงานในตำแหน่งคนสวน รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ เงินเดือน 12,000 บาท เวลาทำงาน 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ดูแลสวน 2. ตัดหญ้าและตัดต้นไม้ 3. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติเพศชายหรือหญิง อายุทุกช่วงอายุ คุณสมบัติเพิ่มเติม 1. ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา 2. ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สถานที่ปฏิบัติงาน ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สวัสดิการตามข้อตกลงของบริษัท สวัสดิการอื่นๆ มีที่พักอาศัยให้ฟรี สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้ กรุณาติดต่อ ชื่อผู้ติดต่อคุณกิตติพจน์ เบอร์ผู้ติดต่อ 0991234564 วิธีการรับสมัครงาน รับสมัครงานผ่านทาง jobbkk.com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ